สีแดง มาดูฝั่งนี้กันแล้ว แอดทาด รถไม่ต้องทำอะไรเหมือนกัน
รถก็ไม่ต้องทำอะไรครับพี่เต้เป็นตัวท็อปสุดครับ
อุ้ย
ไม่90,000ยังไม่ได้ล้างเลย
รถ
แต่ว่าน็อตไม่ขยับ
เดิมน็อตไม่ขยับเลยเนี่ย
ใช่ครับยังไม่ได้ล้างเลยขนาดนี้นี่เดิมๆเลย
รถเดิมๆดูแป๊บเดียวก็รู้นะฮะ ดูแป๊บเดียวก็รู้นะฮะรถเดิมๆนะครับ ราคาครับ
อันนี้18ให้ครับพี่เต้
18,500
ใช่ครับ
ถูกเนอะ18,500
ครับเป็นตัวท็อปสุดครับอันนี้
ปกติตามเต็นท์โชว์รูมเขาขายเท่าไหร่
ตามเต็นท์ก็จะต้องมี2ขึ้นนะพี่2กว่าครับ
22 23
ใช่ครับ
ท็อป ดูคันนี้หน่อย <laughs> มาดูคันนี้แล้ว เนี่ยรถคันนี้ดูยากเพราะว่าอะไรป่ะมันเป็นรถที่เก่าวันนี้ผมจะเอารถคันนี้ฮะ Cefiro คันนี้ฮะปี 2002 คันนี้นะฮะ เอาไปลองให้ทุกคนได้ชมว่ารถคันนี้ขับได้จริงไหมฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะทุกคนครับเข้ามาแล้วทุกคนครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ด้วยนะฮะ วันนี้ทุกคนครับวันนี้ผมจะเอารถคันนี้ฮะ Cefiro คันนี้ฮะปี 2002 คันนี้นะฮะ เอาไปลองให้ทุกคนได้ชมว่ารถคันนี้ขับได้จริงไหมฮะรถคันนี้สภาพแบบนี้ฮะทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามครั้งที่แล้วนะฮะผมบอกเลยว่ารถคันนี้ผมรีวิวไปที่ 59,000 บาทฮะ สภาพแบบนี้เลยนะฮะ รถคันนี้เปลี่ยนเครื่องมานะฮะแต่ว่าลงเล่มเรียบร้อยฮะเล่มเอกสารชุดโอนครบนะฮะคันนี้นะฮะ คันนี้ฮะถ้าพูดถึงฮะสีสันของเขานะฮะก็จะมีฝากระโปรงฮะจะต้องเก็บงานฮะ ฝากระโปรงซีดนะแลกเกอร์ฮะแลกเกอร์มันจะร่อนนะฮะแล้วก็จะหลังคาตัวนี้ฮะหลังคาของเขานะฮะ หลังคาของเขาจะเป็นอย่างนี้ฮะ มันคล้ายๆพวกนิสสันซันนี่นีโอฮะแล้วก็มีพวกมิซูนะฮะแลนเซอร์นะฮะ มิซูแลนเซอร์มิซูอีคานะฮะตัวนี้ฮะ จะเหมือนกันเลยนะฮะจะชอบผุอยู่ข้างบนฮะเนี่ย มันจะประมาณนี้นะฮะเห็นไหมมองเห็นไหมนี่ฮะ ยังไม่รั่วนะฮะเนี่ยสามารถที่จะไปเก็บงานได้นะฮะคือขายตามสภาพจริงฮะระบบไฟฟ้าของเขาฮะใช้ได้ประมาณ ใช้ได้3บานฮะนะครับใช้ได้3บานรู้สึกว่าบานนี้ใช้ บานนี้ฮะใช้ไม่ได้นะฮะ สีสันก็คือแบบนี้นะครับ เก็บฝากระโปรงชิ้นหนึ่งหลังคานะครับแล้วก็ฝาท้ายนะฮะทุกคนครับยางก็โอเคฮะพอใช้ได้นะครับ ไฟท้ายไม่มีแตกนะฮะเนี่ยไฟท้ายถือว่าโอเคนะฮะ คันนี้ผมเคยเห็นนะฮะที่เขาโพสต์ขายนะเก็บงานให้สวยอะฮะคันนี้ผมบอกเลยว่า เห็นเขาขายอยู่ประมาณ 7-8 หมื่นนะฮะ วันนี้ทุกคนครับวันนี้ผมจะปรับราคาลงให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะปรับราคาลงให้ด้วยนะครับ แล้วผมจะเอารถคันนี้ ขับไปที่ระยองไปกลับระยองก็120โลฮะถ้าเกิดว่ารถคันนี้มีปัญหานะฮะทุกคนครับถ้าเกิดว่าน้ำดงน้ำดันนะฮะถ้าเกิดว่าความร้อนขึ้นฮะ รถคันนี้ไม่สามารถเข้าขับได้นะเพราะว่า ถ้าเกิดความร้อนขึ้นนะฮะยังไงก็ต้องจอดนะฮะวันนี้ทุกคนครับมาลุ้นกันฮะแล้วผมจะปรับราคาให้เหลืออยู่ที่ 39,000 บาทราคาแบบว่าราคามอเตอร์ไซค์นะคันนี้ข้อดีก็มีฮะข้อเสียก็มีฮะข้อดีคือมันถูกนะฮะข้อเสียของเขาครับมันเป็นรถเก่านะฮะแล้วอีกอย่างสำคัญเลยนะครับเพราะว่า มันเป็น V6 นะ ไปไหนเนี่ย
ไปรับลูกค้า
เอาละได้งานละขับดีป่ะ แล้วไอ้ล้อโอเคยัง
ยังไม่ได้ทำเลย
ยังไม่ทำโอเค
ก็ไม่ว่าง
เอาขับไปก่อน พอดีน้องเพิ่งเอาคันนี้ฮะไปรับงานนะครับ คันนี้ก็สวยนะดูดิสวยนะ โอ้ยรถมีเสน่ห์ถ้าสวยๆกิ๊บๆนะฮะขายอยู่199,000นะแต่ว่าผมรีวิวไปแล้วคันนั้นฮะ เดี๋ยวผมเอาคันนี้ฮะไปที่ระยองฮะ ปรับราคาลงฮะภาษีไม่ขาดนะภาษีอยู่67นะฮะ วันที่17มกราคม67ฮะทุกคนครับวันนี้เอาไป2คันเลย ก็ คือถ้าเกิดว่า เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมานะครับทุกคนครับ เรายังมีพรรคพวกนะ ก็เดี๋ยวให้น้องๆนะฮะทีมงานครับขับรถคันนี้ไปคันนี้ผมบอกเลยฮะคันนี้เพิ่งได้มานะ วีโก้ปี 2009ฮะทุกคนครับนี่ รถตีอาบทั้งคันเลยนะแต่ถามว่า คือจริงๆรถคันนี้ฮะเป็นรถของ FC ของผมเองครับพอมาอีกทีก็สภาพนี้เลยฮะทุกคนครับสภาพนี้เลยฮะ เดี๋ยวผมรีวิวอัปเดตให้ทุกคนได้ชมนะ เดี๋ยวให้น้องเขาน้องหนุ่มนะครับขับคันนี้ไปนะฮะเดี๋ยวผมขับคันนี้ไป นม มาไป นมขับเดี๋ยวนมขับคันนี้ไปตามพี่นะ
โอเคเดี๋ยวก็คือ
ตามนั้นเลย
โอเค
อย่างที่พี่บอก
รู้เรื่อง
ถ้าเกิดว่าคันนี้ดับก็ยังไงก็จอดด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวยังไงโทรหากันถ้าเกิดมีปัญหานะ
ครับวิ่งออกพีระไหมออกเส้นพีระไหมพี่
ใช่ครับวิ่งเดี๋ยววิ่งออกไปห้วยใหญ่เลย เส้นห้วยใหญ่
พี่งั้นพี่นำไปก็ได้
โอเคโอเคอ่ะโอเคโอเคไป ทุกคนครับเดี๋ยว ผมจะเอาคันนี้ฮะผมเป็นคนขับเองให้น้องเขาขับคันนู้นไปนะครับ เดี๋ยวก็ฝาก ให้น้องเขาไปเก็บสีด้วยคันนี้นะฮะ ผมจะเอาไปปั้นนะ ไป รถคันนี้ออกตัวปกติเลยนะฮะ เห็นไหมครับออกตัวปกตินะฮะแต่ว่ารถคันนี้นะฮะมันจะมีไฟรูปเครื่องโชว์นะผมว่าน่าจะเป็นที่พวก ปีกผีเสื้อว่าต้องเอาไปเช็คอีกทีนะฮะแต่ว่าระบบเครื่องนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะอัตราเร่งนะฮะเนี่ยผมเหยียบแล้วนะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะแต่วันนี้ผมจะลองขับคันนี้ดูนะฮะระบบเกียร์ถือว่าโอเคนะฮะไม่มีกระตุกนะฮะ ถ้าเกิดว่าให้ดีนะฮะทุกครับถ้าเกิดว่าให้ดีต้องวิ่งทางไกลเลยนะครับทุกคนครับวันนี้เนี่ย ก็มีทีมงานมาหลายคนฮะมีมือกล้องนะฮะแล้วก็มีน้องทีมงานอีก2คนนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็จะสามารถช่วยกันได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าความร้อนมันขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าความร้อนมันขึ้นนะฮะผมจะจอดเลยนะฮะ และผมก็จะอัปเดตให้ทุกคนนะว่ารถคันนี้ จะไม่ขายแล้ว <laughs> จะขายซากแล้วฮะจะขายซากแล้วฮะโยนซากไปเลยนะฮะก็เล่มเอกสารที่โอนครบนะฮะ ตอนนี้นะฮะตอนนี้ผมก็อยู่แถวห้วยใหญ่แล้วนะฮะทุกครับก็จะมุ่งหน้าไปที่ระยองฮะรถคันนี้นะฮะ รถคันนี้นะครับ ก็ถือว่ายังวิ่งปกตินะฮะยังไม่มีสะดุดฮะยังไม่มีความร้อนนะฮะความร้อนก็ยังไม่ขึ้นนะฮะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับปกตินะฮะรถพวกนี้นะฮะมันตัวใหญ่มันขับนิ่มมาก ตอนนี้นะฮะทุกครับเห็นป้ายไหมครับตอนนี้ก็ผมจะเลี้ยวซ้ายนะฮะก็จะมุ่งหน้าไประยองนะฮะ อันนี้คือถนนห้วยใหญ่นะฮะถ้าเกิดว่าใครอยู่พัทยาก็น่าจะรู้นะฮะ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ แอร์เย็นมากเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องถามมือกล้องอะมือกล้องแอร์เย็นไหม เย็นจนหนาวเนี่ยฮะผมต้องปรับ นี่ฮะเนี่ยนะฮะ เอาเดี๋ยวเรามาลองตรงนี้ก่อนดีกว่า ก็บางคนก็จะกลัวเรื่องเครื่องนะฮะ ว่าจะวิ่งไกลได้ไหมรถจะมีปัญหาไหมซื้อไปจะโดนซ่อมไหมก็กลัวนะฮะแต่ผมบอกเลยว่ารถราคานี้นะฮะทุกครับรถราคาหลักหมื่นรถราคามอเตอร์ไซค์อย่างนี้นะฮะ ต้องทำใจครับแต่ว่าถ้าเกิดมันขับได้มันขี่ได้ก็ถือว่าโอเคผมอัดนะฮะผมเหยียบนะฮะ แต่ว่ามันจะไม่ใช่ว่าเหยียบปุ๊บมันจะพุ่งปั๊บต้องรอนิดนึงนะฮะเห็นไหมฮะมันจะค่อยไล่ไหลไปเรื่อยๆนะฮะ เกียร์ถือว่าปกตินะฮะ คือการ present ของผมผมไม่ได้อวยรถนะฮะถ้าเกิดว่ารถมันดีผมก็บอกดีถ้าเกิดว่ารถมันไม่ดีนะฮะผมก็จะบอกว่าไม่ดีนะฮะ แล้วอะไรที่ไม่ต้องซ่อมนะฮะผมก็ต้องบอกนะฮะนอกจากว่าผมไม่รู้จริงๆฮะเพราะว่ารถนะฮะ มันยังไงอ่ะ คือผมไม่ได้เป็นช่างนะครับ คือผมอาจจะรู้ได้ไม่ทั้งหมดนะฮะ อยากให้ทุกคนดูคลิปให้จบนะฮะจะไปได้หรือกลับไม่ได้ฮะลองดูกันฮะ ตอนนี้นะฮะผมกำลังจะขึ้นเขานะฮะแล้วผมจะมาลองดูว่าเกียร์คันนี้นะฮะรุ่นนี้ฮะสำหรับคนที่อยู่ไกลๆนะฮะไม่ว่าจะทางอีสานทางเหนือทางใต้นะครับที่ใครอยากได้รถคันนี้จริงๆนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะภูเขานะฮะ ตรงนี้จะมีเนินเขานะฮะค่อนข้างจะสูงนะเดี๋ยวผมจะใช้ทดลองรถคันนี้ ลองจริงๆใช้จริงๆนะฮะครับแล้วผมขับเองด้วยนะครับ ว่ามันจะขึ้นไหวไหมนะฮะ มาลองดูครับว่ารถมันจะขึ้นไหวนะฮะ เนี่ยฮะระบบเกียร์ก็คือปกตินะฮะถ้าเกิดเกียร์มีปัญหานะผมบอกเลยว่า มันจะไม่สามารถขึ้นพวกนี้ได้นะฮะคือผมเร่งนิดหนึ่งนะฮะ เนี่ย ฮะเนี่ย ก็วิ่งปกตินะฮะ เนี่ยอันนี้คือเขานะครับ มันก็จะเป็นเนินนะ เนี่ยพิสูจน์ให้เห็นชัดๆนะครับว่ารถคันนี้ มันใช้งานได้จริงนะฮะ นี่ขึ้นเขานิดนึงนะฮะ นี่ผมลงเขานะฮะ ลงแล้วนะฮะลงเขานะฮะ ถือว่าโอเคนะ นี่นะครับ นี่ตอนนี้ผมก็จะเลี้ยวซ้ายนะฮะก็ต้องบังคับเลี้ยวนะฮะเพราะว่า จะมุ่งหน้าไประยองฮะ คือเส้นนี้มันเป็นเส้นสัตหีบนะ เติมน้ำมันคันดำนะฮะ คันนี้นะฮะผมบอกเลยว่า ขับค่อนข้างจะดีมากนะฮะผมบอกเลยว่าช่วงล่างเนี่ยนิ่มมากนะฮะทุกครับ รถมันเหมือนมีอาการนิดนึงนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะฮะคือ ตอนที่ผมจอด เติมน้ำมันนะครับ มันจะเหมือนผมใส่เกียร์ไปฮะพอใส่เกียร์ไปเหมือนมันเร่งไม่ขึ้นนะเห็นไหม เนี่ยมันขึ้นอยู่นะฮะเห็นไหมมันช้ามากเลยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นที่ ตัวนี้ป่ะครับเหมือนเกียร์มันไม่ตรงล็อกนะฮะ จริงด้วยครับเกียร์ไม่ตรงล็อกนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยตอนนี้คือปกตินะฮะ แต่ว่ามันเหมือนรอบมันสูงนะฮะแต่ว่ารถมันเหยียบเนี่ยฮะ จะต้องให้ช่างผมว่าจะต้องให้ช่างนะฮะไปดูตรงนี้นะฮะระบบเกียร์ตรงนี้หน่อยนะครับ เนี่ยฮะมันเหมือนเร่งไม่ไปนะฮะเห็นไหมครับ มันจะต้องดันไปนิดนึงฮะรอจังหวะรอรอบเนี่ยฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะไปถึงไหม <laughs> ตอนนี้นะฮะตอนนี้ผมอยู่ประมาณ กลางๆนะครับก็ประมาณครึ่งหนึ่งของระยองฮะ จะไปถึงระยองไหมเนาะ เดี๋ยวนะครับแต่ไม่เป็นไรครับคือเราได้มาทดสอบว่ารถคันนี้ใช้ได้จริงไม่จริงนะฮะ ตอนนี้ก็ลงนะฮะผมจะใส่ตัวดีนะฮะ ตัวดีนะครับ มันเร่งเหมือนไม่ไปฮะมันเนี่ยฮะ ตอนนี้มีอาการนะฮะ ตอนนี้เราวิ่ง แต่มันก็ยังพอวิ่งได้ฮะวิ่งประมาณ40นะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เนี่ยขึ้นแล้วครับเห็นไหมครับมันเริ่มขึ้นแล้วฮะ เนี่ยมันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตอนแรกๆไม่เป็นไรฮะพอวิ่งมาประมาณสักพักหนึ่งมีอาการแล้วนะฮะแต่ความร้อนไม่ความร้อนปกตินะฮะ ความร้อนไม่เป็นไรนะฮะ ความร้อนปกตินะฮะ หรือจะเป็นที่ Air 4นะฮะไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเป็นพวก Air 4มันรถมันวิ่งไม่ออกเหมือนกันนะครับถ้าเป็นพวก Air 4นะฮะบางทีบางครั้ง Air 4อ่ะ มันอาจจะสกปรกฮะผมเคยซื้อมาคันหนึ่งนะNissan Sunny Neo ฮะ มันจะเป็นอาการแบบนี้เลยฮะ คือ Air 4มีปัญหานะครับ มันรถมันวิ่งไม่ออกนะฮะเหยียบก็ไม่ไปนะฮะ เดี๋ยวลองโทรถาม น้องก่อนแป๊บหนึ่ง ต้องวิ่งช้าๆเลยนะครับ อันนี้ขึ้นเขาอันนี้ขึ้นเขา
ครับพี่เต้
ท็อป
ครับ
พี่เอา Nissan Cefiro มาทีนี้รถพี่มันวิ่งปกติใช่ไหมพอพี่วิ่งมาสักพักหนึ่งอ่ะมันมีอาการเหมือนว่า
อ๋อ
เร่งไม่ขึ้นอ่ะมันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะ Air 4ป่ะ
เร่งไม่ขึ้นเลยเหรอครับพี่เต้
ใช่เคยเจออาการแบบนี้ไหม
อ๋อ
มันเร่งมันวิ่งได้อยู่ประมาณ40อ่ะ เหมือน
อ๋อน่าจะเป็นเซ็นเซอร์มันล็อกไว้อะครับเหยียบแล้วไม่ขึ้นน่าจะ Air 4ครับพี่เต้
Air 4ใช่ไหม
ครับ
Air 4นี่แพงไหม
Air 4ก็ตัวละถ้า Cefiro ก็น่าจะมี2,000กว่าบาทนะครับพี่เต้
เหรอเพราะว่ามันมีอยู่คันหนึ่งที่พี่เคยเจอมาเนาะ ไอ้
ครับ
Nissan Sunny Neo อ่ะมันมีอาการเดียวกันเหยียบไม่ขึ้น
ครับ
ใช่ไหม
ไฟเครื่องโชว์ไหมครับพี่เต้
ไฟเครื่องโชว์ครับ
อ๋อมันจับเอาเครื่องจับดูก่อนก็ได้ครับพี่เต้ถ้าใช่ใช่เอาเครื่องจับดูชัวร์กว่าครับ
เหรอ ท็อปมี เครื่องจับไหม
มีอยู่ครับพี่เต้
โอเคเดี๋ยวพี่พยายามไปให้ถึงนะ
อยู่ตรงไหนครับตอนเนี้ย
ตอนนี้พี่อยู่ตรง วิ่งมาเนี่ยพอพี่เหยียบมันก็ขึ้นแล้วมันก็วิ่งได้แล้ว พี่อยู่ตรง ประมาณครึ่งทางแล้วแหละ
ไอ้
<laughs>
ที่มาระยองอยู่เหรอพี่
ใช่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 คือพี่เอารถคันนี้มาลองด้วยไงเพราะว่าอะไรป่ะคืออยากให้ลูกค้าเขารู้ว่าเราซื้อมาเนี่ยเราลองว่ามันใช้ได้ แต่ถ้าเกียร์ไม่มีปัญหามันเป็นที่
อืม
Air 4ก็ถือว่าโชคดีไป
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นปัญหาที่เกียร์ก็ถือว่า ตัวใครตัวมัน <laughs> ขาดทุนย่อยยับ โอเคท็อปเดี๋ยวพี่ไปเรื่อยเดี๋ยวถ้าพี่มีอะไรพี่โทรหา
ได้ ได้ครับพี่ได้
โอเคครับครับผมครับครับครับดีครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่พวก Air 4 เพราะว่า ไฟรูปเครื่องมันโชว์นะฮะ ผมขอภาวนาฮะขอเป็นที่ Air 4 เพราะว่าราคามันไม่แพงเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดมันเป็นที่เกียร์นะฮะ ก็อาจจะต้องซ่อมเกียร์เป็นหมื่นนะฮะก็ขาดทุนเยอะยับ <laughs> เอาไม่เป็นไรอ่ะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมวิ่งไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่นะฮะเดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าไปที่ มาบตาพุดนะฮะนิคมอุตสาหกรรมนะฮะ นี่ถ้าเกิดว่าตรงไปอีกนิดหนึ่งครับก็จะเป็นระยองนะฮะ จะเป็นแกลงนะฮะเป็นระยองฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคฮะมาถึงจุดมุ่งหมายนะครับ ก็ปลอดภัยนะฮะรถไม่ดับนะครับ รถไม่ต้องจอดข้างทางนะฮะ แต่ว่ามันมาได้เรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ ประมาณ11กิโลฮะไปอีกนิดเดียวก็ถึงระยองฮะ แต่ว่าผมจะเลี้ยวไปทางนี้ฮะจะไปทาง มาบตาพุดนะฮะ เร่งไม่ขึ้นไม่ขึ้น <laughs> ได้ยินแต่เสียง เร่งไม่ขึ้น เดี๋ยวข้างหลังประกบให้หน่อย แต่รถวิ่งเร็วครับมีรถหลังวิ่งเร็วนะครับ
ไหนรถไม่ดับก็โอเคแล้ว
จริงๆมันก็โอเคฮะแต่ว่ามันก็เหมือนมันจะเหนื่อยนิดนึงตรงที่มันช้านะครับ มันช้านะครับ เอาไฟแดงเสียเหรอ ฮะ ไฟแดงเสีย อ้าวโชว์หน่อยสิลูกโชว์หน่อยดิ อ้าว เอ๊บเอ๊บ โอ้ โอ้โห รอบสูงมากครับรอบ5เลยครับ แต่ว่ารถวิ่งอยู่ที่40นะฮะท่านผู้ชมนะครับ โอ้โห นะครับ เอาไปเร็ว <laughs> แซงใครไม่ได้ฮะ แต่พูดถึงไม่ดับก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็ happy แล้วครับรถอย่างนี้ฮะ ไม่ดับก็ถือว่าโอเคแล้วฮะความร้อนไม่ขึ้นก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ จะช้าหน่อยนะครับแต่ถึงจุดมุ่งหมายแน่นอนนะครับ
ว่าถึงแน่นอน
<laughs> ไม่ที่ขับมาเมื่อกี้พอรถมันมีอาการแบบนี้นะฮะ โหผมหัวใจแบบเหมือนจะหยุดเต้นเลยเพราะว่าอะไรป่ะมันเหมือนเราลุ้นนะฮะจะถึงไม่ถึงจะถึงไม่ถึงนะฮะ จะถึงไม่ถึงก็เหมือนประมาณลุ้นตลอดเลย ตอนนี้เวลานะครับก็เวลาก็เราออกจากพัทยามาบ่าย 3ใช่ไหม น่าจะประมาณบ่าย 3นะครับ ตอนนี้ก็จะ5 โมงแล้วนะครับ นี่ 4:40แล้วนะครับ นี่ถึงนี้แล้วนะครับ ถึงบ้านของน้องเขาเรียบร้อยนะครับ โอ้ ก็ถือว่าไม่ดับ สวัสดีครับท็อปโอ้โห ท็อปดูคันนี้พี่หน่อย
ได้เลยครับ
ตอนที่ขับมาตอนแรกปกติเลย
ครับ
ขับพุ่งวิ่ง120 30สบายเลยพอมาช่วงประมาณกลางๆมีไฟเครื่องโชว์ฮะพอกลางๆปุ๊บมันเร่งไม่ขึ้น
มีไฟเครื่องโชว์ไหมพี่ ผมมีแต่ตัวเล็กเดี๋ยวลองจับดูนะพี่เนาะ
ลองจับดู มันเป็นยังไงบ้างอะ
มันต้องไปจับโค้ดครับพี่เต้
ต้องจับโค้ดใช่ป่ะ
ใช่ครับมันวิ่งมาอาการเป็นไงอะพี่
อาการคือมันวิ่งมันได้ประมาณ4ตอนแรกวิ่งปกติเลย
ครับ
วิ่งปกติเลย120นะที่เราขับกันนะประมาณ120 130 พอจอดตรงปั๊มน้ำมันปุ๊บเติมน้ำมันอีกคันหนึ่ง
แล้วทีนี้พอเราจะเหยียบ เร่งขึ้นหน่อย ครับ
พอใส่เกียร์วิ่งมาปกติพอวนมามีอาการเลย
อืม
เหมือนมันเหยียบไปขึ้นมันประมาณ
เหมือนมันจะเร่งเอาอากาศเข้าแต่ว่ามันไปไม่ได้นะพี่
ใช่มันวิ่งประมาณ40 50 60มันจะเหมือนจะฟืบ แต่พี่ว่าไม่น่าจะเป็นที่เกียร์ น่าจะเป็น
เกียร์ ไม่ใช่พี่ถ้าเกียร์ก็ต้องวิ่งมาก็ต้องมีอาการเลยถ้ามันจะใช่ถ้ามันจะไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนเลย
ใช่ไหม ไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหม
ใช่น่าจะเป็นพวกเซ็นเซอร์เป็นอะไรเงี้ย
เซนเซอร์ air flow อะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ประมาณเนี้ยครับ เพราะว่าไฟรูปเครื่องมันโชว์ด้วย
เหรอ ใช่ไฟลุกเครื่องโชว์
ครับ
โอเคเดี๋ยวดูรถท็อปดีกว่าแล้วพี่จะกลับยังไงเนี่ยกลับน่าจะอยู่ประมาณสัก
กลับก็เอาไปกลับก็ได้พี่
สองชั่วโมง3 ชั่วโมง <laughs> ถึงบ้านท็อปมีคันไหนตัดมาให้บ้างอะ
คันตัดอะพี่คัน
แล้วคันนี้อะไรอะ CX5
CX5 ก็ขายครับพี่
CX5 ขายไหม
ขายครับ
ปีอะไรเอ่ย
ปี 2013พี่
13ได้มาเมื่อไหร่เนี่ย
คันนี้ได้มายังไม่นานพี่สักพักหนึ่งอะครับ
โหซูมไหมเนี่ย
ใครพี่
ท็อปน่ะไม่ยอมบอกเลย หมูไหมหมูไหม
<laughs> ก็ไม่หมูพี่ช่วงนี้ก็ยากนิดนึงพี่ <laughs> ใช่ของมันแพงครับ
แพงนะของแพงนะ ตัวนี้ปี10
ปี 13ครับเป็นตัวเครื่อง
ปี 13
2,000 ขับ 2
ดีเซลป่ะ
เป็นเครื่องเบนซินครับพี่
อ๋อเบนซินเหรอ
ครับขายเกียร
รถเดิมไหม
รถเดิมครับพี่ยังไม่ได้
รถบ้านใช่ไหม
ความสะอาดเลยใช่ครับก็ขับด้วยตอนนี้ <laughs> ใช้ด้วยครับ
อ๋อตอนนี้ก็ใช้อันนี้ด้วย ใช้ด้วยใช่ไหม
ขับดีอะครับ
มีราคาไหม
ราคาก็ไม่แพงครับตัวเนี้ย
เท่าไหร่เอ่ย
395พี่
395
ครับ
ต่อรองได้ไหม
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะ
ครับ
395เฮ้ยได้นะออฟนะ สวยนะ รถครอบครัว HUV ราคาต่อรองได้ถ้าเงินสดก็
ลดได้ครับคุยได้ครับ
ลดได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้
จัดไฟแนนซ์ก็ได้ครับ
เดี๋ยวเบอร์โทรทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูคันไหนอีกอะ
ด้านข้างแล้วกันพี่
แจ๊ดอะแจ๊ดอะ
แก๊สก็ขายครับพี่แต่ว่ามันยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยเพิ่งเอาเข้ามา
เหรอเพิ่งเอาเข้ามา
ใช่ครับ
แจ๊ดปีอะไรเอ่ย
แก๊สปี 13.14 ครับพี่เต้เป็นตัว SV
SV
ครับ
ราคาแรงไหม
ราคาก็อยู่ 20 กลางๆครับพี่
อ๋อ20กลาง25 250,000
ใช่ไม่แพงครับ
เฮ้ยก็ถือว่าไม่แพงนะ
ไม่น้อยด้วยคันนี้
คันนี้ก็มีคน
คันนี้จองแล้วครับจองเมื่อวาน
อ๋อมีคนจองอ๋อ
ครับ
ปีอะไรเนาะ
คันนี้ปี 13 ครับ
13อันนี้อะไร
อันนี้ HRV พี่
HRV สีขาวนะครับ
ปีตัว E ปี 16 ครับ
ปี 16รถเดิมไหม
ครับ เดิมครับพี่น็อตไม่ขยับเลยนะ
รถไม่ขยับเลยรถบ้าน
กุญแจไหมพี่
เอากุญแจครับเอากุญแจครับ หนุ่มเอาสักคันไหม โอ้ยแต่รถเยอะดีนะ เดี๋ยว แล้วเราจะกลับบ้านยังไงเนี่ย <laughs> กลับได้ไหม ฮะ เอาคันนู้นกลับ ไม่เป็นไรเราก็นั่งไปงั้นนะขับไปถึงมาสัก 2 ทุ่ม คันนี้เดิม
เดิมครับพี่น็อตไม่ขยับมีป.1 รถมือเดียวครับ
โอ้ยสวยนะ มีราคาพี่ป่ะ
นี่ของพี่เต้ก็มี <laughs> ครับ
อ๋อของพี่เต้ก็มีนะ เฮ้ยสวยป่ะน็อตไม่ขยับ
ครับน็อตไม่ขยับพี่
น็อตไม่ขยับเลยสวย โอ้ยเครื่องใส่กิ๊กเลยอะดูเครื่องก่อนนะ มือเดียวป้ายแดง
มือเดียวครับมีป.1 เหลือประมาณสัก2 เดือนครับ
โอ้
เยิงใหม่ครับอันนี้
รถไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะ
รถไม่ต้องทำอะไรครับพี่
สวยยางเยิงก็สวยนะ แล้วคันนี้
คันนี้ก็เป็นแอตทาตัวท็อปสุด
แอททา โอ้ยสีแดง มาดูฝั่งนี้กันแล้ว แอททา รถไม่ต้องทำอะไรเหมือนกัน
รถก็ไม่ต้องทำอะไรครับพี่เต้เป็นตัวท็อปสุดครับ
อุ้ย
ไม่ 90,000ยังไม่ได้ล้างเลย
รถ
แต่ว่าน็อตไม่ขยับ
เดิมรถไม่ขยับเลยเนี่ย
ใช่ครับยังไม่ได้ล้างเลยขนาดนี้
รถเดิมๆดูแป๊บเดียวก็รู้นะฮะ
เดิมเลย
ดูแป๊บเดียวก็รู้นะฮะรถเดิมๆนะครับ ราคาครับ
อันนี้18ให้ครับพี่เต้
18,500
ใช่ครับ
ถูกเนาะ18,500
ครับเป็นตัวท็อปสุดครับคันนี้
ปกติตามเต็นท์โชว์รูมเขาขายเท่าไหร่
ตามเต็นท์ก็จะต้องมี2ขึ้นนะพี่2กว่าครับ
22 23
ใช่ครับ
ตัวนี้ได้ตัวท็อปด้วย
ใช่ครับ
อุ้ยไม่รู้นี้ตัวท็อป ปุ่มสตาร์ทด้วย นี่
สตาร์ทมีจอ
ปุ่มสตาร์ทเครื่องเกียร์ดีทุกอย่างดีไม่เคยแก๊ส
ไม่เคยติดแก๊สพี่น็อตไม่ขยับไม่90,000ครับพี่คันนี้
ไมล์ 90,000
แท้ไม่แท้ครับ
โอ้สวย สวยนะสีแดงแรงฤทธิ์เลยนะ
<laughs> กำลังมาพี่
สีแดงกำลังมา เนี่ยน็อตไม่ขยับเลย เปิดดูแป๊บเดียวรู้เลยเนี่ยรถเดิมไม่เดิมเนี่ย ซื้อรถอย่างเงี้ยดูไม่ยากเพราะว่ามันเป็นรถ เดิมๆนะถ้าเกิดว่ารถซื้อรถดูยากเนี่ยไปดูคันนู้นเดี๋ยวพี่ฝากท็อป <laughs> ดูคันนี้หน่อย <laughs> มาดูคันนี้แล้ว เนี่ยรถคันนี้ดูยากเพราะว่าอะไรป่ะมันเป็นรถที่เก่า สภาพเก่า เดี๋ยวท็อปพี่ฝากคันนั้นอะเก็บสีหน่อยดิ
ได้ครับพี่เต้
ท็อปลองมาดูให้พี่หน่อย แล้วคันนี้
คันนี้เพิ่งได้มาวันนี้เลยพี่
เหรอ
ยังอย่างนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพิ่งมาจอดร้อนๆเลย
เราเพิ่งได้มา
ใช่ปี18
ตัดไหม
ยังไม่ได้ตัดครับพี่
พอยังไม่ตัดใช่ไหม
ตั้ง
เนี่ยพี่ฝากเก็บ คันนี้ เนี่ย ว่าจะปั้นหน่อย สีก็ตีอาบ
ครับ
จริงๆรถคันนี้มันรู้สึกจะโดนตะแคงฝั่งนู้นมานะครับ แต่ว่าคือช่างเขาเก็บไม่สวยเนี่ย
อื
สีมันเลยแตก
มครับ
สีมันเลยแตก เนี่ยกลายเป็นเม็ดอาร์ตหายหมดเลยเนี่ย เม็ดอาร์ตหายหมดเลย แต่ว่าท็อป อาบสีทั้งคันแล้วก็จะมีไฟท้ายแตกมีภายใน ท็อปตัวเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนได้ไหมมันอาจจะมี
อ๋อเปลี่ยนได้พี่ยางตัวนี้
ยางมันจะคือมันซึมน่ะเหมือนเขาบอกว่าน้ำมันซึม
เปลี่ยนได้ครับ ได้ครับ
ลูกค้าเขาขายมาให้เป็น FC เก่าแหละ เดี๋ยวพี่ถามเป็นความรู้หน่อยนะท็อปนะไอตัวเนี้ยมันเป็นปี09ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเอาไฟ หน้ายักษ์มาใส่มันจะมีปัญหาไหม
ไม่มีครับพี่ใส่ได้เลย
มันจะโอนได้ปกติไหมไหม
โอนได้ปกติครับ
ล่ะ
ครับเพราะว่าเราแค่เปลี่ยนแค่ไฟเฉยๆพี่เราไม่ได้ไปเปลี่ยนแก้มเปลี่ยนอะไรครับ
อ๋อเขาไม่ ได้แปลงอะไรใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ก็มีตรงนี้
อืม
อู่เขามีอะไรไหม
มีครับ
ตรงนี้นะ
ครับ
ดูให้พี่หน่อยแล้วก็เหมือนกันท็อปฝั่งนี้ รู้สึกว่าน้ำจะซึมตรงนี้ฮะ
เดี๋ยวให้เขาลอก
อันนี้คือเก็บบางๆเนาะ
เอาออกมาเลยนะพี่เนาะ
เราออกเลยเนาะเก็บบางๆเนาะถ้าเก็บหนาเนี่ยมันจะนี่เนาะมันจะ อนาคตมันก็จะแตกเนาะ ตรงนี้ท็อป เดี๋ยวดูให้พี่หน่อย ตัวเนี้ยแก้ได้ไหม
ตัวนี้ต้องเปลี่ยนครับพี่
ฮะ เนี่ยมันเหมือนมันจะผุ
อ๋อผุใช้ใช่ไหมครับ
ผุช่วงนี้ฮะช่วงขอบ
อ๋อมันมีเปลี่ยนครับพี่เต้ตัวนี้ชิ้นนั้น
อ๋อมีเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ต้องตัดเปลี่ยนเลยครับ
อ๋อโอเคได้ มีไฟท้ายอันหนึ่ง แล้วก็มีภายในเมื่อไร พี่รบกวนหน่อย
อ๋อ ได้ครับหุ้มหนังเนาะ
ครับหุ้มหนังก็ได้
ได้
หนูแทะและไอ้ตรงเนี้ย มันสามารถเก็บได้ไหม
ไอ้ตัวนั้นมีเปลี่ยนครับพี่เต้
มีไหม
มีครับมีของใหม่เปลี่ยนครับ
อ๋อของใหม่เปลี่ยนใช่ไหม โอเค
โอ้ทำเยอะนะ
พี่รบกวนหน่อย
เยอะนะเนี่ย
เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
แต่ทำแล้วก็น่าจะสวยครับ
ครับเยอะอยู่ เครื่องดีไหม
เครื่องดีช่วงล่างดี
อันนี้คือหนุ่มนะครับก็เป็นทีมงาน Tee Pattaya นะครับ ดูเสื้อก่อน เสื้อนี้ประมาณทำมาประมาณ 3-4 ปีแล้วแต่ยังสภาพใหม่เลยเพราะไม่ใส่
ประมาณ
เพิ่งมาใส่มาฮะ
ใส่พี่ใส่นะ
ใส่แล้ว
ใส่ แต่
ใส่ระวังระวังแล้วก็ไม่ตัดนะ
เครื่
เป็นไงบ้างเครื่อง
องดีแล้วก็ช่วงล่างดีมากเลย
ใช่ไหม
ถ้ารถคันนี้ทำภายในขับนึกว่ารถป้ายแดงเลย
ใช่ไหม
มันนิ่มมากเลยมันนิ่มเลยอะ
รถมันขับดี
ก็ถามออฟเลยออฟนั่งมาออฟบอกนิ่มมาก
ก็คือแบบ
รถนิ่มมากแล้วเครื่องอัตราการเร่งอะ
จะขอซื้อกลางอากาศเลย ยังไม่ขายปั้นก่อนปั้นก่อน
เนี่ย พี่ อัตราการเร่งอะ ไม่แบบปื๊ดปื๊ดเลยนะเนี่ย ผมลงมาดูผมก็ยังบอกว่าน่าจะเป็นตัว
เดี๋ ยวมารีวิวให้ทุกคนได้ชมอีกว่าพอเราทำเสร็จแล้วจะสวยแค่ไหน ต้องฝากผลงานของนี่น้องท็อปน้องท็อปน้องท็อประยองฮะ ใครๆก็รู้จักน้องท็อประยองทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวก่อนฮะเพราะว่าเราจะต้องไปไกลนะไปพัทยา แต่เราจะต้องทำไงดีอะคันนี้รอดไหม ไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs> ได้
หรือว่า ยังไงดี
แล้วแต่
เดี๋ยวเจอกันที่ใหม่ครับเดี๋ยวผมเครียดกับคันนี้ก่อน <laughs> โอเคครับทุกคนบ๊ายบาย